นี่ได้ของเล่นใหม่มาครับเขาเรียกว่ารถโฟล์คครับคล้ายๆแบบไม่ใช่โฟล์คเต่านะเป็นรถแบบยกของอ่ะอารมณ์แบบแมคโครนึกออกไหมที่เวลาเขายกของขึ้นข้างบนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งจากรูปที่เห็นไปมันจะเป็นยกขึ้นก็ได้แล้วก็มีแต่ขอเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยสามารถเอาขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับอันนี้เขาย่ออัตราส่วนจากของจริงมาหนึ่งต่อหกสิบสี่ครับเล็กกว่าของจริงหกสิบสี่เท่าดูดิเล็กอยู่ประมาณฝ่ามือเองนี่ทั้งกล่องนะตัวรถผมว่าไม่เกินฝ่ามือแหละแน่นอนนะครับมาเรามาแกะกล่องลองเล่นกันดูเลยนะครับสัมผัสแรกเลยนะผมได้มาผมยังไม่ได้เห็นของจริงเหมือนกันเพิ่งแกะเป็นครั้งแรกพร้อมกับเพื่อนๆในตอนนี้เลยนะครับมาดูกันหน้าตาเขาเป็นยังไงอู้บุโฟมมาอย่างดีเลยนะครับนี่อ่าอู้ทาดามคือตัวรถอะก็เป็นรถอลูมิเนียมอลลอยอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆกันนะคืออ๋อโอ้รีโมทก็จิ๋วมีฐานมาให้พร้อมนะครับส่วนเจ้าตัวนี้อ๋อใช้ระบบชาร์จแบตด้วยเอ้ยดีไม่เปลืองแล้วก็สามารถแบบเทียร์ได้แบบว่าอ่าให้มันล้อมันเริ่มที่ซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะครับปรับให้ตรงได้นะอ่าดูรอบตัวกันอันนี้อันนี้ต้องเปิดออกมาปะหรือว่าต้องกดเองอ๋อนี่คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าไปฝืนมันเดี๋ยวมันพังก่อนนะครับนี่คือตัวเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นเองนะครับแสดงว่าไอ้พวกตะขอพวกเกี่ยวพวกต่างๆเราต้องต่อประกอบเองทั้งหมดเลยนะครับนี่เขามีมาให้อ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะได้อะไรมาบ้างโอ้โหนี่เห็นไหมครับมีตัวแบบเหมือนเพลทเอาไว้ยกขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับตัวเป็นตะขอก็มีแล้วก็เป็นตัวนี่เห็นไหมตัวแบบฐานที่พื้นใช่ไหมอ๋อมีฐานมาให้เอานี่เอามีมาแล้วนี่โอ้มีสำรองมาให้ด้วยเยี่ยมสุดยอด <laughs> อ่ะเวลาเล่นอันนี้เหรอใส่เข้าไปอย่างนี้ป่ะอ่าโอเคใส่เข้าไปอย่างนี้อ๋อง่ายๆเลยครับแค่แบบคล้องไปเฉยๆตรงๆปึ้งเห็นป่ะติดติดติดดูว่าผมต้องเดินขึ้นก่อน <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยได้อ๋อลงล่างดิใช่ป่ะต้องอย่างนี้ดิเอออ่าเลื่อนไปโอเคไอผมก็ไปสับสนหลอนนี่จึ๊บอ่าทางใส่เข้าแล้วก็เลื่อนออกนี้เลื่อนมาขวาแล้วกันเนาะอึ๊บได้ป่ะเอ้ยเมื่อกี้ยังใส่เข้าอยู่เลยก็คือเหมือนแบบผมถ้าถ้าให้เดานะคือเราใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนไปซ้ายไปขวามันจะได้ล็อกกึ๊บอ่าประมาณนี้ใช่ป่ะเวลายกอ่าโอเคนี่อ่าเรียบร้อยเสร็จอันนี้อันนี้มันเถิบมาได้ปะเถิบมาได้แล้วชนข้างนี้ชนข้างนี้ไม่ชนเดี๋ยวมันต้องเถิบได้อ่ะจับเข้าให้สวยๆแล้วกันอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะแต่ว่าเพิ่งเอ่อเห็นมันน่าจะต้องเอาเข้าได้ป่ะมันจะได้แบบเท่ากันสองข้างอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคมาครับมาลองเล่นกันดูจริงกันอ่าเราเปิดเครื่องได้เลยป่ะมีฐานไหมอ่ามีแบตพร้อมอยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่ตัวรีโมท ไม่ได้พูดทำเพลงครับ ลองดูเลยครับนะอ่าเราเคลียร์ที่ให้ว่างก่อนนี่เออมีรีโมทอ่าไม่ใช่มีคู่มือมาให้พร้อมด้วยนะครับ นี่ อ่า มาลองเล่นดูเลยครับ ไม่ลองเราไม่รู้นะภาษาจีนหมด โอเค มา นี่คือเปรตที่เราจะต้องยกขึ้นไปครับปุ๊บไปยกขึ้นนะอ่ะโอเค เริ่มถอดนี้ก่อน จึงมาดูครับ เฮ้ยง่ายๆอย่างนี้เหรอครับ เอออ่า นี่เดินหน้า แน่นอนครับ ตัวซ้ายดันขึ้น เดินหน้า ดันลงถอยหลังเห็นนะ อ่า อันนี้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อ่า โอเค ทีนี้ครับไอตัวยกเนี่ยต้องทำยังไงเนี่ย น่าจะเป็นตัวนี้ป่ะ อ่า เห็นไหมครับ ยกขึ้นยกลง เอ้ย แจ๋ว สามสิบกับหนึ่งร้อยนี่คืออะไร ความเร็วเหรอ อุ้ย โอ้โห ไม่ปรับความเร็วได้ครับ นี่ให้ปรับเนี่ย เห็นไหมเพื่อน เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยกับสามสิบครับ กดหนึ่งร้อยปุ๊บ อย่างเร็วเลยครับ ถ้าสามสิบก็จะช้าหน่อย อารมณ์เหมือนรถของจริงแล้วกันเนาะ อ่า ประมาณนี้พอ สามสิบ พอนะครับ ผมว่า อ่ะ มาลองดูกันนะครับ สมมติว่านี่ผมจะยกเจ้าสิ่งนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆดูกันนะ ผมจะมายกเจ้าสิ่งนี้ดูนะครับว่าผมจะเข้ามาได้ไหม <laughs> เอ้ย น่าตื่นเต้นครับ มาลองดูกัน เฮ้ย เบี้ยว เอาใหม่ สมมติว่าของหนักแล้วกัน <laughs> ของมันเบาอ่ะ มันเลยแบบขยับไปตามตาม ตามของไอ้รถเราอะนะครับปึ๊บ อ่า โอเค ได้แล้วก็ยกขึ้น โอ้เอ้ย ได้จริงครับ อ่า จากนั้นเราก็ไป จะยกไปไหนมาไหนก็ได้แล้วแต่เลย เห็นนะ <laughs> เออ ประมาณนี้นะครับ นี่สมมติว่าเราอยากจะวางตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เอาลง จืด จืบ อ่า แล้วก็ถอยไป เห็นนะ เอ้ย แจ๋วครับ ไปละ บ๊ายบาย <laughs> เออ เฮ้ย เจ๋งดีครับ อ่า แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ด้วย ตัวนี้เป็นตะขอเหรอ อ๋อ แล้วก็เหมือนเอาไว้เกี่ยวใช่ไหม อ๋อ ต้องถอดออกก่อน แสดงว่าผมว่ามัน มัน มันอาจจะแบบ เราอยากจะใช้อะไรอ่ะ เราต้องถอดไอ้พวกนี้ออกก่อน เพื่อที่จะใส่อันใหม่ได้นะครับ อันนี้ตะขอก็ต้องอยู่อย่างนี้ ทางเข้าไป อึ๊บ อ่า ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เกี่ยวอะไรอ่ะ เรามีอะไรให้เกี่ยวมั่งเนี่ย เราเกี่ยวอะไรได้มั่ง <laughs> มันไม่มีอะไรให้เกี่ยวเลยอ่ะ อ่า ก็ไม่เป็นไร สมมุติว่าเรามีอะไรเกี่ยวได้นะครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บไป อ่ะ มายกขึ้น อ๋อ นี่นี่ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก สุดเท่านี้นะครับนะเออเฮ้ยสนุกดีอะแล้วแบบทุกอย่างมันเล็กไปหมดเลยเห็นไหมครับของเล็กๆจิ๋วๆนี่ใส่ชงใส่ชาร์จมีฐานสำรองมาให้พร้อมเรียกได้ว่าอุปกรณ์พร้อมครบพร้อมเล่นนะครับเออเฮ้ยสนุกดีสนุกดีนะครับนี่เอ้ยมันใส่ด้วยกันได้นี่ผมจะถอดออกทำไมเนี่ยเห็นไหมจากรูปเขาใส่นี้อยู่เขาก็ติดอดีตไปด้วยได้ใส่ด้วยกันได้เนาะเอออ่าคำกำคำกำนะครับนี่อัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบสี่นะครับแล้วแบบงานเงินอะไรทำดีมากเลยนะดูดิ ดูข้างในแบบที่ขับที่เขับอะไรเงี้ยสมจริงมากผมซูมเข้าไปให้ดู ดูดิ เห็นป่ะ มีแป้นเหยียบอ่าคันเร่งอะไรเบรกอะไรมีพร้อมนะครับยางรถแม็กอะไรเหมือนจริงเลยนะ สมจริงมากเขาจำลองได้ค่อนข้างสมจริงเลยทีเดียวนะตัวนี้โอ้โห เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับอ่ายังไงถ้าอยากเล่นบ้างนะครับเดี๋ยวผมให้ตะกร้าไว้แล้วกันนะครับใน YouTube Shopping ที่มันจะเด้งขึ้นมาหรือว่าลิงก์ใต้วิดีโอนะหาไว้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับเออสนุกดีสนุกดีสานความฝันของคนที่อยากเป็นคนขับรถพวกนี้รถโฟล์กยกของอะไรอย่างนี้นะครับอ่าซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อนอนาคตเราเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆเงี้ยเราจะได้แบบคุมลูกน้องได้ไงใช่ป่ะนะอ่า สนุกสนุกสนุกแล้วแบบเป็นระบบชาร์จแบตด้วยผมชอบตรงนี้นี่แหละแบตหมดก็ชาร์จเอานะไม่ต้องมาแบบเปลี่ยนถ่านเอาให้ยุ่งยากเลยนะครับส่วนตัวเนี้ยถ่านนาฬิกาถ่านกลมอย่างเงี้ย ใช้ได้นานขนาดเหมือนแบบกุญแจรถของผมอย่างเงี้ยใช้มาห้าปีเพิ่งได้เปลี่ยนทีหนึ่งนะครับไอ้ตัวนี้อาจจะใช้เยอะหน่อยเพราะบางทีเวลาเราเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สามารถเปิดปิดได้ถ้าไม่ใช้แล้วก็ปิดได้นะปิดปิด อึ๊บอ่าไม่ใช้แล้วก็ปิดได้เห็นป่ะอ่านี่ก็ถ้าเกิดเล่นเสร็จอย่าลืมปิดนะถ่านจะได้ไม่หมดนะครับนี่เอาไปเล่นกันได้นะอ่าผมใส่นี่กลับไปก่อนปึ๊บนี่มันก็ต้องอยู่รูปแบบนี้แหละอ่า โอเค เอออันเดียวพอเท่ดี <laughs> นะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับผมเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดใจกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆออกมาผมจะได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักเป็นคนแรกอย่างแน่นอนครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ